อยู่ได้อาทิตย์หนึ่งมีคนมาถามว่านอนหลับไหม
อ่า
ฝันเห็นอะไรไหม
ใครถาม
เพื่อนบ้านค่ะ
เออ
ป้าข้างบ้านน่ะเหรอ
ใช่
เฮ้ย
โอ้
มาถามหนูว่าเห็นฝันเห็นอะไรไหมนอนหลับไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยบอกว่าก็ไม่ค่ะปกติดี
มันเหมือนไม่ใช่คำถามนะแบบเนี้ยตอนนั้นเรารู้สึกอะไรในใจไหมคะ
ก็มาสังเกตที่บ้านนะคะ
อ่า
ว่าบ้านเราอยู่ทางสามแพร่งด้วยอะไรเงี้ย
จากเดิมที่ไม่เคยรู้สึกเลยจนกระทั่งป้าข้างบ้านมาเปิดประตูสงสัยให้คุณ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณก็เริ่มสังเกต
ใช่ค่ะ
แล้วเจออะไรคะ
ก็พอหลวงตาหนูอยู่ได้สองเดือนหลวงตาหนูเสีย ใช่ค่ะเสียเสร็จก็ ก็เริ่มมีเห็น
แกเป็นอะไรอะคะ
เขาไม่ยอมกินข้าวเจ็ดวันค่ะเขาก็ล้วงอุจจาระตัวเอง
อืม
ใช่ค่ะล้วงแล้วก็แปะข้างฟงข้างฝาขอประตูบ้านหมดเลย
อ
ห้องหืนูเขาก็เรียกเรียกมาอย่างเงี้ยค่ะเรียกแบบให้เปิดประตูให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
อืม
ด้วยความที่เป็นอัลไซเมอร์ด้วยล่ะค่ะพี่ๆก็มีโอกาสนะ
ครับ
เป็นไปได้เลยครับต้องต้องต้องบอกงี้เลยว่า
เนาะเป็นไปได้สูงเลยนะคะสำหรับผู้ที่ป่วยอย่างเงี้ย
ขนาดที่บ้านผมมีคนสูงอายุนะเขาก็เขาก็จะลืมลืมจำจำไม่ได้ก็เอาอุจจาระมาหยิบมาทาเองเหมือนเป็นอย่างนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่
ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่น่ามีเกี่ยวกับผีเนาะ
อันนี้ อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวอ่ะ
อ๋อเพราะว่าสูงวัยแล้วก็เป็นโรคด้วย
อืม ใช่ใช่
ค่ะซึ่งทางบ้านก็เข้าใจ
ค่ะ
แล้วหลังจากที่หลวงตาท่านเสียไปเกิดอะไรต่อคะ
ก็มีลูกชายหนูฝันเห็น มีผู้ชายมายืนชี้หน้า
อืม
ใช่ค่ะเป็นสูงดำไม่ใส่เสื้อ
ลูกชายอายุเท่าไหร่คะ
อืม
แปดขวบค่ะตอนนี้แล้วก็บางทีก็ มายืนชวนไปเล่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ชวนไปเล่นด้วยแล้วลูกหนูก็สะดุ้งตื่นก่อน
อืม
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็มีแฟนฝันเห็นคนมาอำมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมายืน
อืม
ผีอำอะเหรอ
เหยียบตรงหน้าอก
อุ้ย
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็บางทีก็เห็นผู้หญิงห้อยหัวลงมาตรงบันได
ว้าย
อ่า
ฝันไหม
อืม
เห็นจริงๆเลยค่ะ
เฮ้ย
ใครเป็นคน
อืม
หนูเอง
เห็น คุณหยกเห็นเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยแล้วเขาห้อยมายังไงอะ
ห้อยข้างบนอะค่ะ
ห้อยลงมาจากข้างบนลงมา
ใช่ค่ะหนูจะเห็นแค่ครึ่งนี้
เอ้ย
โอ้ยจินตนาการตามแล้วขนลุกอะคือไม่ได้เห็นทั้งตัวนะคุณผู้ชมลองจินตนาการภาพดิเราเห็นแค่เนี้ย ผมเป็นยังไงคะผม
ผมผมไม่ยาวมากค่ะ
เออ
ค่ะ
ไม่ยาวมากประมาณ
ถ้าเธอห้อยก็คือแบบจะห้อยห้อยลงมาแบบอย่างเงี้ยค่ะจะเห็นแค่ประมาณนี้เขา
ทีนี้เนี่ยมีทั้งตัวคุณมีทั้งลูกมีทั้งแฟนแล้วคุณแม่ล่ะคะ
ค่ะ วันแรกแม่เห็นว่ามีผู้ชายกับผู้หญิง
อืม
มาบอกว่าเป็นเจ้าที่บ้าน
เออ
แล้วนี้เขาบอกว่าให้หนูไปทำบุญให้แล้วก็คอยสวดมนต์ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า
เขาถึงจะแบบว่า คอยปกป้องอะไรเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
อันนี้ถือว่าเป็นการข่มขู่รีดไถไหมคะ
นั่นน่ะสิบ้านก็ไม่ได้ผ่อนแล้วจะมาบอกว่าเป็นเจ้าของบ้าน
อ๋อ
อืม
ยังมาให้เราสละเวลาต้องไปทำอะไรแบบนี้ให้แล้วถึงจะทำให้เราอยู่เย็นเป็นสุขเดี๋ยวนะผีมันมีพฤติกรรมอย่างนี้ด้วยเหรอพี่
เออ เออเออ เดี๋ยว ไม่ มีคนตบทรัพย์มีมีผีตบทรัพย์อีกเหรอเออ
เอออันนี้ผีตบบุญ
โอ้โห
เออ
บังคับให้เราสวดมนต์ทำบุญอะไรไปให้ถึงจะทำให้เราแบบอยู่เย็นเป็นสุขแล้วตอนนั้นคุณแม่พอได้ได้ตื่นขึ้นมาบอกเราเรารู้สึกยังไงคะ
แม่
บอกค่ะหนูก็บอกว่าเขาเป็นใครเหรอแม่เขาบอกเลยว่าเป็นเจ้าที่ที่บ้านเขาอยู่ที่นี่มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เขาแต่งตัวยังไงคุณแม่บอกจำได้ไหมคะ
แม่เขาบอกว่าแต่งชุดเหมือนชุดผ้าไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าตรงหมู่บ้านหนูว่าเป็นบ่อเก่าของพญานาค
อื
เขา
โอ
ม
บอกแบบนี้เลย
้
ใช่ค่ะ
อ
แล้ว
เจ้า
ืม
ก็
ที่บอกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไอ้
อ๋อ
เขาบอกว่าข้างบ้านเขาฝันไงว่าเหมือนมีงูมาเลื้อยผ่านแล้ว ประมาณวันสองวันว่ามีผู้หญิงอะค่ะมาบอกเขาว่าตรงเนี้ยแหละเป็นที่เก่าของพญานาคเป็นบ่อเก่าอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็นี้พอโครงการเขาก็เอาที่มาถมเป็นสร้างเป็นหมู่บ้านตรงนั้น
อืม อืม
แต่พอตรงเนี้ยจะเป็นบ้านหนูและตรงเนี้ยจะเป็นคลองอยู่ตอนเนี้ยค่ะเป็น
อ๋อมันมีคลองอยู่จริงๆ
ใช่ค่ะมีคลองอยู่
โอ้อ่ะอาทีนี้ก็ครบในบ้านแล้วนะมีคุณมีสามีมีลูกมีแม่น้องสาวอีกคนอ่ะเขาเจออะไรคะ
ค่ะ ใช่ค่ะน้องได้กลิ่นค่ะ ได้กลิ่นเหมือนคนฉีดน้ำหอมในบ้านทั้งๆที่ว่าไม่มีใครฉีดน้ำหอมแล้วก็
อืม
น้ำหอมแบบไหนอะคะ
ไม่แน่ใจค่ะน้องเขาบอกว่าเหมือนมีคนฉีดน้ำหอมเงี้ยค่ะ
อืม
ในบ้านแล้วก็ได้กลิ่นเหม็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หอมมั่งเหม็นมั่ง
ใช่ค่ะ
สลับกันไป
ใช่ค่ะ
อืม
นี่เท่ากับว่าทุกคนนี่คือเจอกันครบหมดเลยนะ ตั้งแต่หลวงตาเสีย
อืม
แม่ฝันลูกฝันสามีโดนผีอำเหยียบหน้าอก
ใช่ค่ะ
ตัวคุณหยกเองก็มองเห็น
อืม
เออ
แล้วน้องสาวเองก็ได้กลิ่นแปลกๆคนข้างบ้านก็ยังทักอีกแล้วก็ยังมาพูดว่าบ้านนี้มีพญานาคเป็นพื้นที่ขึ้นลงของเขาอีก
ใช่ค่ะ